บทที่แปด โรงเรียนวัดโบสถ์ ปีการศึกษานี้โรงเรียนวัดโบสถ์รับนักเรียนเข้าเรียนชั้นมัธยมหนึ่ง จำนวนสี่สิบคน มีนักเรียนจบจากโรงเรียนชั้นประถม มาสมัครสอบทั้งหมด เก้าสิบคน เด็กชายเจริญจรุนรัตน์ จะต้องสอบให้ได้คะแนนชนะคนอื่นๆ ห้าสิบคนเป็นอย่างน้อย จึงจะได้เรียนโรงเรียนวัดโบสถ์ วันประกาศผลสอบ ยายอุตส่าห์ไปฟังด้วย ชื่อของหลานชายคนโปรดอยู่ลำดับที่สี่สิบพอดิบพอดี แม้ยายจะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็รู้ด้วยการขอให้คนที่อ่านออกช่วยอ่านให้ฟัง จะเชื่อแต่หลานชายคนโปรดหาได้ไหม ด้วยเคยถูกหลานหลอกมาหลายครั้งหลายคราจนละอาในหัวใจ ที่จริงผมจะเอาที่หนึ่งก็ยังได้แต่กลัวคนอื่นเขาจะคอมเมนต์ และเอาสุดท้ายดีกว่า เด็กผมแกระอุตส่าห์คุยอวดยาย ถึงอย่างนั้นก็น่าจะเอาที่สองไม่น่าจะเอาที่โหลแบบนี้ ยายอดขัดคอไม่ได้ แต่ที่สุดท้ายมันโก้กว่านะยายเพราะใครๆก็ได้เห็นชื่อเรา เขาก็จำได้หลานชายไม่วายโอ แต่ยายเสียวนะสิ เกิดพลาดพลั้งไปนิดเดียวก็อดเรียนกัน โธ่ มือชั้นนี้แล้ว ยายรู้ไหม พอผมรู้ว่าเขารับสี่สิบคน ผมก็บอกตัวเองเลยว่า ผมจะต้องสอบให้ได้ที่สี่สิบ มันทำยากกว่าการสอบได้ที่หนึ่งซิอีกนะยาย เพราะเราต้องเดาใจเจ้าคนที่มันได้ที่สามสิบเก้า กับที่สี่สิบเอ็ด ต้องคะเนดูว่า มันจะทำคะแนนได้เท่าไร แล้วเราจะได้กะให้แพ้คนแรก แต่ให้ชนะคนหลัง คนสอบได้ที่สุดท้ายคุยจ้อ ครั้นเมื่อเข้าไปรายงานตัวกับครูใหญ่ คนที่คุยก็น่าจ่อยลงไปถนัด หลานป้าจางโชคดีนะครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้เรียนเสียแล้ว เพราะแกสอบได้ที่สี่สิบเอ็ด พอดีคนที่ได้ที่หนึ่ง เขาอยากจะไปเรียนที่บางกอกก็เลยสละสิทธิ์ ผมจึงขยับคนที่ได้ที่สองมาเป็นที่หนึ่ง คนที่ได้ที่สี่สิบเอ็ดก็เลยเลื่อนมาเป็น ที่สี่สิบ เด็กชายผมแกระทำหน้าปั้นยากเพราะถูกยายเยาะเย้ยด้วยสายตาเหมือนจะบอกว่า ไอ้หนู ยังจะมีหน้ามาคุยอีกนะ แล้วเสื้อผ้าต้องซื้อใหม่หรือเปล่าจ๊ะครู ฉันหมายถึงชุดนักเรียนน่ะ ยายถาม หากใช้ของเก่าได้ยายก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อหามาให้เขาใหม่ คงต้องซื้อใหม่ทั้งชุดนักเรียนและรองเท้าถุงเท้านั่นแหละป้า เพราะเครื่องแบบนักเรียนมัธยมกับนักเรียนชั้นประถมไม่เหมือนกัน อ๋อ และต้องมีเสื้อยืดคอกลมสีขาวสำหรับเรียนวิชาพละศึกษาอีกคนละตัว ยายฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ อะไรที่ต้องเสียเงิน ยายจะไม่สบายใจเอาไว้ก่อน ออกจากโรงเรียนแล้วหลานชายก็ชวนผู้เป็นยายไปซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าถุงเท้า เพราะเหลืออีกไม่กี่วันโรงเรียนก็จะเปิด ยายซื้อกระเป๋าหนังสือให้ผมใหม่ด้วยนะครับ หลานชายบอก ครูเขาไม่ได้สั่ง ยายตอบห้วนๆและยังอ้างครูเป็นสักขีพยานอีกด้วย แต่ใบเก่ามันขาดแล้วขาดอีกผมอายเพื่อน ทำไมต้องอายในเมื่อเราไม่ได้ไปลักขโมยของใครเข้ามา ไม่เป็นไรมันขาดตรงไหนเดี๋ยวยายจะเย็บให้ ไม่ต้องหรอกครับเสียเวลาทำงานยายเปล่าๆ เดี๋ยวผมไปขอเงินแม่ซื้อก็ได้ เด็กชายบอก นับแต่วันมีเทศที่บ้านยายครั้งหลังสุด เขากับบิดามารดาก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เมื่อได้ประจักษ์ชัดว่าตนยังเป็นที่รักของผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง ความอึดอัดขัดข้องด้วยน้อยเนื้อต่ำใจพลันมาลายลงสิ้น เอ็งจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ประเดี๋ยวพ่อแม่เอ็งจะมาว่ายายไม่รับผิดชอบ ยายห้ามได้เกรงจะเสียหน้า ตั้งแต่เอาหลานมาเลี้ยง ก็ไม่เคยไปรบกวนเรื่องเงินเงินทองทองจากลูกสาวเลย ถ้าเช่นนั้น ยายก็ต้องซื้อให้ผม เด็กชายพูดอย่างเป็นต่อ ตกลงซื้อก็ซื้อ ยายตกปากรับคำโดยง่าย จนคนเป็นหลานรู้สึกแปลกใจ แต่ต้องเป็นปีหน้านะ ปีหน้าฟ้าใหม่ยายคงรวยกว่านี้ เด็กชายหมดแรงไม่อยากจะรบเร้า จึงประชดว่า เอาเถอะครับ จะเป็นปีหน้าหรือชาติหน้าผมก็ไม่ว่า ทำยังไงได้ อยากเกิดมาเป็นหลานยายจางขี้เหนียวก็ต้องอย่างนี้แหละ ยายไม่พูดว่ากระไร ก็ชนะแล้วยายจะต้องพูดอีก ต่างเดินกันไปเงียบๆกระทั่งถึงร้านขายเสื้อผ้า เด็กชายได้เห็นความตระหนี่ เหนียวแน่นของยายชัดเจนยิ่งขึ้นก็คราวนี้ เพราะกว่าจะซื้อได้ ยายก็เข้าร้านนั้นออกร้านนี้จนครบทุกร้าน เพื่อเปรียบเทียบราคากัน เจ้าของร้านที่เป็นคนไทย แทบจะไล่ยายออกจากร้าน หน้าเงาหน้างอเหมือนนางกวักที่เขาอุตส่าห์ตั้งไว้หน้าหิ้งพระ เพื่อเป็นเคล็ดในการเรียกคนเข้าร้าน ส่วนเจ้าของร้านที่เป็นคนจีนกลับมีน้ำอดน้ำทน ยิ้มแย้มแจ่มใส แม้ยายจะต่อรองราคาลงมาตั้งครึ่งตั้งค่อน ในที่สุดยายก็พาเข้ามาที่ร้านตาแปะ ที่เขาขโมยเงินกลมของยายมาขายให้เป็นประจำว่ายังไงอาตี วันนี้หรือมีเงินกลมมาขายอีกละเปล่า ตาแปะทักทาย เด็กผมแกละขยิบตา ทำปากขมุบขมิบเป็นสัญญาณว่า ห้ามพูดเรื่องเงินกลมต่อหน้ายาย ตาแปะพูดฉลาดและเฉลียว จึงหันไปพูดกับยายว่า สวัสดีครับคุณยาย วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับ ร้อนจะตาย หรือยังว่าอากาศดี สงสัยไม่เต็มเต็ง ยายว่าเอาดื้อๆครับครับร้อนก่อร้อน เขารีบคล้อยตาม แต่ท่าทางหงุดหงิดของยายตาแปะชักใจฝ่อ หากก็ต้องทำใจดีสู้เสือด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส เข้าไว้ ร้อนจ้ะไม่ใช่ร้อน อะไร อยู่เมืองไทยมาตั้งนาน ยังพูดภาษาไทยไม่ชัด ยายถือโอกาสสอนภาษาไทยให้ตาแปะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยเรียนหนังสือ เมื่อกี้หรือว่าอะไร ได้ยินเสียงเงินกลมเงินกลม เด็กผมแกะตกใจคิดว่ายายลืมไปแล้วเสียอีก รีบแก้ตัวแทนตาแปะว่า เขาพูดกับตาคนนั้นต่างหาก ตาคนที่เดินออกจากร้านตอนเราเข้ามาน่ะ ใช่ไหมอาแปะ ตาแปะรีบสนับสนุนว่าใช่เลี้ยวใช่เลี้ยว อีจะเอาเงินกลมมาขายให้อ้ว ไม่มีจะกินแล้วหรือไง ถึงได้เอาสมบัติปู่ย่าตายายออกขายกิน ยายกำลังอารมณ์ไม่ดี เพราะจะต้องจ่ายเงินจึงพานว่า ตาคนนั้น หลานชายทำตาปริบๆอย่างร้อนตัวเพราะรู้ดีว่าคนที่ยายตำหนินั้นเป็นใคร ตกลงวังนี้คุณยายจะซื้ออะไรครับ ซื้อชุดนักเรียนให้หลาน เอาชุดเดียวก่อนนะไอ้หนู ปีหน้าค่อยซื้ออีกชุด ยายบอกด้วยความเสียดายเงินอย่างสุดแสน สองชุดดีกว่าคุณยายจะไล่เปียงกัง ตาแปะเสนอ หรืออย่ามายุ่งนะ นี่มันหลานอ้วนนะไม่ใช่หลานลือ ยายพูดแบบพันๆ คาบครับไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง ตาแปะพูดอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว เด็กชายไม่แสดงความคิดเห็นเพราะยายก็คือยาย ไม่ว่าเขาจะคิดหรือเห็นประการใด ผลสุดท้ายยายก็จะเอาตามที่ยายคิดเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง เห็นหลานทำหน้าสังกตายอย่างนั้น ยายจึงตัดอกตัดใจซื้อชุดนักเรียนให้เขาสองชุด เสื้อพละหนึ่งตัว รองเท้าถุงเท้าอย่างละคู่ ด้วยสนนราคาที่ตาแปะอยากจะฆ่าตัวตาย หากไม่คิดว่าเด็กชายเจริญเป็นลูกค้าเก่า และกำไรที่ได้จากเงินกลมนั้นมากพอที่จะนำมาถัวกับการขาดทุนในครั้งนี้แล้วล่ะก็ จะไม่ยอมขายเด็ดขาด ทันทีที่ถึงบ้าน เด็กชายก็เอาเสื้อผ้ามาลองอีกครั้ง เสื้อพละตัวเล็กเกินไป ตาแปะคงหยิบให้มาผิด ยายจึงว่า เอาไปเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่กว่านี้สองเบอร์ รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ เพราะยังไม่ทันข้ามคืน เด็กชายจึงไปปรากฏตัวที่ร้านตาแปะอีกครั้ง อาแปะ อ้วเอาเสื้อมาเปลี่ยนมันคับใส่ไม่ได้ เขาวางถุงเสื้อลงตรงหน้าตาแปะ ยังไม่ทันจะหยิบขึ้นมาดู เจ้าของร้านผู้ชาญฉลาดก็ชิงพูดเสียก่อนว่า ไม่เป็นลายไม่เป็นลาย เสื้ออ้วซักเหลียวยึกลาย ถ้าอ้วซักประเดี๋ยวหรือก็ไม่ยอมให้คืนนะสิ อ้วรู้หรอกนา เด็กชายเถียง หรือจะคึงทำไม หรือซักเลี้ยวมังยึก หรือก็ใส่ลาย จะต้องมาคึงทำไม แม้จะจริงดังที่เจ้าของร้านพูด หากเขาก็ยังไม่อยากจะยอมแพ้ เพราะเรื่องอะไรจะต้องใส่เสื้อที่ซักแล้วยืด อยากจะได้เสื้อที่ใส่พอดีตัวมากกว่า ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เด็กชายบอกตัวเองแล้วก็เดินกลับบ้านด้วยความผิดหวัง ตาแป๊ะแกให้เปลี่ยนหรือเปล่า ยายถามทันทีที่มาถึง ไม่ให้หรอกยาย แกว่าเสื้อแกซักแล้วยืดได้ไม่ต้องเปลี่ยน อย่าซักเชียวนะไอ้หนูรับรองว่าแกไม่ให้เปลี่ยนถ้าเองซัก ยายพูดอย่างรู้เท่าทันตาแป๊ะ ผมก็คิดอย่างนั้น ไม่เป็นไรหรอกยายพรุ่งนี้ผมจะลองเอาไปเปลี่ยนดูอีกทีเผื่อแกจะให้ เด็กชายยังมีความหวัง ตอนสายของวันรุ่งขึ้น เด็กชายเจริญไปหาเด็กชายจุกที่บ้านเพื่อชวนไปเล่น เป็นเพื่อนที่ตลาด เฮ้ยจุกไปตลาดกันหน่อย ไปทำไมวะ เด็กชายผู้ไว้ผมจุกตรงกลางศีรษะถาม ข้าจะเอาเสื้อยืดไปเปลี่ยน ซื้อมาเมื่อวานแล้วมันใส่ไม่ได้มันคับ ทำไมเองไม่เอาไปเปลี่ยนเสื้อตั้งแต่เมื่อวานล่ะ ข้ามคืนแล้วเขาจะให้เปลี่ยนหรือ เด็กผมจุกวิตกแทน ก็ต้องลองดู เมื่อวานข้าไปเปลี่ยนแล้วแกไม่ให้ วันนี้เลยลองไปอีกที ไปก็ไป แต่ข้าต้องตักน้ำให้เต็มหมดทุกตุ่มก่อนแม่สั่งไว้ ถ้าแกกลับมาเห็นน้ำแห้งโอ่งข้ามีหวังถูกเฆี่ยนแน่ เด็กชายพูดอย่างสำนึกในหน้าที่ ไม่เป็นไรข้าจะช่วยตัก ไปเอากระแตงมาให้ข้าสิ และเด็กชายสองคนก็ช่วยกันตักน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาใส่ตุ่มบนเรือนจนเต็มหมดทุกใบ ซึ่งกว่าจะเสร็จก็เหงื่อไหลไกลย้อยไปตามๆกัน ทำงานเสร็จแล้ว คนทั้งคู่ก็พากันไปตลาด ครั้นถึงร้านตะแปะ เด็กชายเจริญก็ส่งถุงเสื้อให้ เปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ว่า อาแปะ ยายอัวให้เอาเสื้อมาเปลี่ยน เขาต้องอ้างยายเพื่อข่มขวัญตาแปะ เปลี่ยนทำไม มันหลวม เมื่อวานนี้เขาบอกว่ามันคับและแกก็ไม่ให้เปลี่ยน วันนี้จึงต้องบอกว่ามันหลวม เมื่อแกตกลงยอมให้เปลี่ยนค่อยเลือกเอาตัวที่ใหญ่กว่าตัวนี้สองเบอร์ตามที่ยายสั่งมา ไม่เป็นลายไม่เป็นลายเสื้อล้างอัวซักเลี้ยวหกลาย คำพูดของตาแป๊ะ ทำให้เด็กชายชวนเพื่อนเดินออกจากร้านในทันที เขารู้ว่าขืนต่อล้อต่อเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ ยิ่งแกรู้ความลับเรื่องที่ขโมยเงินกลมของยายมาขายก็ยิ่งไม่เป็นการสมควร ที่จะไปมีเรื่องกับแก ทางที่ดีควรผูกมิตรไมตรีเอาไว้ก่อน จะได้พึ่งพาอาศัยกันในวันข้างหน้า ความที่อยากได้กระเป๋าหนังสือใหม่ เด็กชายเจริญจึงไปหาลุงเขย ซึ่งเขาเรียกว่าอาแปะ ป้าเหรียญมีสามีเป็นคนจีน ซึ่งขยันทำมาหากิน ถึงกระนั้น ยายก็ไม่นิยมชมชอบเขยคนโต ทั้งนี้เพราะเขาประกอบมิจฉาอาชีวะ อาชีพของเขาก็คือ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ค้าขาย วันหนึ่งวันหนึ่งเขาจะฆ่ามันนับสิบตัว เพื่อนำไปขายในตลาด ยิ่งเทศกาลตรุษจีนเขาจะฆ่านับร้อยร้อยตัวเลยทีเดียว เด็กชายไปรับจ้างลุงเขยเชือดคอไก่เป็นวันที่สาม โดยที่ยายไม่รู้ เหลือเวลาอีกสองวันโรงเรียนจะเปิด หากเงินที่ได้ยังไม่พอซื้อกระเป๋า เขาก็จะหนีโรงเรียนมาช่วยอาแปะทุกวัน ว่าที่จริงแล้วเขาชอบงานแบบนี้มาก มันสนุกและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก วันแรกที่เขามาทำงาน ลุงเขยได้แสดงวิธีเชือดให้ดู ไก่และเป็ด ที่นำมาเชือดจะถูกขังไว้ในสุ่มใบใหญ่ ซึ่งแบ่งเป็นสุ่มไก่และก็สุ่มเป็ด ตัวเมียจะถูกฆ่ามากกว่าตัวผู้ ลุงเขยจะเลือกตัวที่ให้ปริมาณไข่น้อยมาฆ่าก่อน ตัวที่ไข่ดกจะถูกแยกไว้ให้ทำหน้าที่ผลิตไข่ ครั้นหมดสมรรถภาพลงเมื่อใดก็จะถูกนำมาฆ่าขาย ป้าเหรียญกับลุงเขยไม่มีลูกด้วยกันจึงต้องจ้างเขามาช่วย ลุงเขยโทษว่าเพราะป้าเหรียญดื่มเหล้า จึงทำให้มีลูกไม่ได้ ข้างฝ่ายป้าเหรียญก็โทษลุงเขยว่า ไม่ทำตัวให้แม่ยายรัก แกจึงกลุ้มใจหันไปเป็นเพื่อนกับเหล้า ไอ้หนู มาอยู่กับอาแปะไหมล่ะ จะได้มีเงินใช้เยอะๆลุงเขยชวน ตั้งแต่วันแรกที่มาทำงาน แม้จะมาจากเมืองจีนแต่แกก็พูดไทยชัด ป้าเหรียญซะอีกที่พูดไม่ชัดทั้งภาษาไทยและภาษาจีนเพราะเสียงอ้อแออ้อแออยู่ในลำคอเวลาที่พูด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะแกเมาเช้าเมาเย็นไม่เว้นเลยสักวัน ยายคงไม่ให้มาหรอกครับ เด็กชายตอบ เมื่อเอ่ยถึงแม่ยาย ซึ่งไม่ใช่แม่ของยายแต่กลับเป็นแม่ของเมีย คนที่มีศักดิ์เป็นเขยจำต้องนิ่ง ในโลกนี้ จะหาใครที่เขาเกรงและกลัวเท่าแม่ยายไม่มีอีกแล้ว ไม่รู้วันนี้จะมีไก่ขันอีกหรือเปล่านะอาแปะ เด็กชายถามขณะเชือดคอไก่ แล้วก็โยนลงในกระทะซึ่งมีน้ำกำลังเดือด เสร็จแล้วจึงจับขึ้นมาถอนขนออก วันที่ลุงเขยแสดงวิธีเชือดเป็ดและไก่ให้เขาดูเป็นตัวอย่างนั้น ได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น ทำให้เขากับลุงเขยตื่นเต้นนัก กล่าวคือ เมื่อลุงเขยจับแม่ไก่ตัวแรกขึ้นมาเชือด แล้วก็โยนลงกระทะ แม่ไก่ตัวนั้นกลับบินทะยานขึ้นพร้อมกับส่งเสียงขันเอกอีเอกเอก ดังลั่นแล้วก็ร่วงพลอยลงไปในกระทะตามเดิม นั่นสิ อาแปะยังประหลาดใจไม่หาย ไก่ตัวเมียแท้ๆแถมถูกเชือดคอแล้ว ก็ยังบินขึ้นได้ ขันได้ บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ ป้าเองเขายังไม่เชื่อเลย นั่นสิครับ ผมไปเล่าให้เพื่อนๆฟังพวกมันหาว่าผมโม้ พวกนั้นไม่มีบุญร่วมทั้งป้าเองด้วย สู้เราสองคนไม่ได้จริงไหม คนเป็นลุงเขยสรุปแบบเข้าข้างตัวเอง ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ เอาละเอ็งเชือดไก่ไปนะ วันนี้เอาแค่สิบตัวพอ ส่วนเป็ด ต้องของดสักวันเพราะขายไม่ค่อยดี อาแปะจะไปไหนหรือครับ ไม่ไปไหนหรอก อาแปะจะหั่นผักแล้วก็สับไว้คลุกกับรำข้าวให้เป็ดมันกิน เอ็งเชือดไก่ไปคนเดียวก็แล้วกัน สามีนางเหรียญแยกไปนั่งหั่นผักห่างจากเด็กชายออกไปสองวา ไอ้หนู อาแปะมีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟัง อยากฟังหรือเปล่า ลุงเขยส่งเสียงคุยมา ฟังครับ เด็กชายตอบขณะที่ใช้มีดเชือดคอไก่ รู้สึกรำคาญที่มันดิ้นรน และส่งเสียงร้องกระตากกระตากแสบแก้วหู เมื่อวานตอนเองกลับไปแล้ว มีลูกค้าเข้ามาต่อว่าอาแปะ ลุงเขยเล่า ต่อว่าเรื่องอะไรครับเด็กชายถาม เขาว่าอาแปะไปหลอกต้มเขาน่ะสิ และอาแปะทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าล่ะ เมื่อถูกถามบุรุษวัยห้าสิบอึ้งไป พักหนึ่ง จึงตอบเสียงอ้อมแอมว่า เขาอยากโง่เอง คือเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา เขามาขอซื้อลูกเจี๊ยบตัวเมีย บอกว่าจะเอาไปเลี้ยงไว้กินไข่ บังเอิญตัวเมียเพิ่งขายหมดไปก่อนหน้าที่เขาจะมา เหลือแต่ลูกเจี๊ยบตัวผู้ที่ขังไว้ในสุ่ม อาแปะก็บอกเขาว่าตัวเมียหมด ตัวเมียหมด เขานึกว่าที่ขังอยู่นั้นน่ะเป็นตัวเมียหมดก็เลยซื้อไป พ่อไก่โตถึงได้รู้ว่ามันเป็นตัวผู้ เลยมาต่อว่า ลุงเขยเล่าพรางก็หัวเราะหึหึ ถ้าเป็นผม ผมไม่มาต่อว่าให้เสียเวลาทำมาหากินหรอก ก็ตัวโง่ให้เขาหลอกเองยังจะมีหน้ามาต่อว่า เด็กชายพูดเข้าข้างสามีของป้า นั่นสิ คนโง่ก็ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดจริงไหมไอ้หนู จริงครับ เด็กชายตอบ รู้สึกถูกอัธยาศัยกับลุงเขยเป็นพิเศษ เพราะมีอะไรอะไรคล้ายคลึงกับตน